กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่หกสิบหกวันที่หกตอนที่สาม บทสวด มังคลสุตตังเสวนาจะพานังปฏิทานาทาเสวนาภูชาจะภูชนีนายธรรมมุตตมังอติปุปาเทสวะโสตปุพยาสุญญาตา สัมมาปณิธิจักเอธรรมมุตตมังภาหุตตะสุปตาวิโยตสุขิโตสุขิตาธรรมจาริธรรมมุตตมัง ญาตาปิตุปัจจนาพุทธาตาสังโฆ นาปุรามันตายธรรมมุตตมัง ทานันตธรรมสัจยาจยาตตาโหยากรรมนะเอธรรมมุตตมัง อรติวิรติปปามัชฌปตาสัมมาสัมมาโตสัมเหสุอธรรมมุตตมัง กระโวจนิวัตโตจจาจาเนธรรมนังเอธรรมมุตตมัง ขันติยโส สาธรรมนันตาสนังสัมเนธรรมสัจยาเอธรรมมุตตมัง อโปจาวจารินาเอตตจาระนานิวาจาสเมธรรมมุตตมัง อุจจาโรเรติเสสะติระวังเวยังเอมังมุตตมังเอตอิตาตวาวุตตังสัมเปโสตากจานะเอ สังฆตังมัง บทสวดสาบริ ยังกิจิวิจังอิทาวาปุรังวาสังเวสุวายังกุตตังวนิตังนะโมตัสสะมิติสัเทนะสติพุทธาสนังวนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยยังวุฒกังวะตามังอิตาตังสติตาเรเร สัมมาอิโตนะ ตานะธัมมะสโตจิติจปิธรรมะนังอิติตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมปุตตโตโสติตตังตัง สมาธิตาสตาริโรนังวตินาในสโมทิติตัมปิมา ทัตนังวนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยบุคาลาตาตังวะนังติตังเอเตนะสุขานะอุตินะนะทุกขาตตนาสุตติตังเอวะติ อิทัมปิสังเกรัตนังวนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยตุปาพุตามนาเปนะมิโคตาติเตสา อามา ยาวิสัง รัตมามุราอิตาอิตานัง อิทัมปิสังเกรัตนังอิตังเอตาสัจจะ สุวัติโหตุทีนังวุรานังอนังเอธรรมนังวิริยตาเต ภาวสมีเตหินาวิยาวิริยาอิยาสติจาริยายถายัมปฏิโปอิทัมปะคังนังปฏิทังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สามบทสวดธรรมบทสมหัสวรรค์ อัตตาเอวาริตังเสโสยะยังอิตยาปจาตตาตตาโมสานิยังตาตานิโนเนวะ เทโวนะกันตโมวานาโล สาพมุนาจิตังอวิจิตังกริยานาตุปัสสิโน สี่บทสวดเกตบทสวด อาสิตามิทังเตนะภะคะวะตาสันตาตาตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเธนะเอตาตุเมหะ อนุสเปนะมาปะปะระยามาอิติยาติ อาสเนนะตาสเกเหตุมาทยะเกเหนะมาอาการะ อานาปิราทินาสักขันติยามาภะรูปตายามาสมโนโคคลุยาตาตุเมเหอตาวนา อานิกยะอิเมธัมเมอกุศลาทิมาธัมมะสัพพะอิเมธัมมาวิโยคลาหิตาอิเมธัมมาสัมมันตาสมาธินาทิยาตา ทุกขายะสังวัตติอาตาตุเมเหปยะอิยะตถาตุเมอตตนาตถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมามัตตาอิเมธัมมาวิจุปัสตาอิเมธัมมาสัมมันตาสมาธินาจิตายะสุขายะสังวัตติอาตาตุเมเหอุปาสมาวิหารเรยถาติ บทสวดอุปาณิยสูตรอุปาณิยติชีวิตามะปะทังอารานิตตาตาติดานาเอตัมมะยังมรเนเภกมโนปจินิกาลิยาตสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตามะปะยังอารูปานิตตานาตติตนาเอตัมมะยังมรเนเวกานโนโสกมิสังเปเหสันติเปโกโยธากายเยนะสังยโมวายะจุ ชาเจตสาตาตตาเวทตุหาโหติยังชีวมโนปกาโรติปุยังละโมเอวะระคติธรรมะจริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอตาทิตาธัมเมสุจินเนนะสุขติกันติธรรมะจริสเพสังขลาอนิจจติยถาปัญญายาสตติอัตานิพุสติทุเขอสามโกวิสุทธิยาสเพสังขาราทุจาติยถาปัญญายาปัตติอัตานิวิติทุเข สามโกวิทุยาสัพพะธัมมาอนันติยถาปัญญายาปัตติอัตานิวติทุเขสามโกวิสุทธิยา โยบทสวดปัญญาดู อาปันนากัจจานะเมเกสุติยะอทุตกิจาอิตาตจาเมตติสักกะเยอตตาอหุเอ วะสารนายันติรวิติวนานิจาปาลุกานิมนุสามยาตติตตังโขอนัตังเอตังเอตังสารนามุตตมังเอตังสารนามคัมมาสภาสุขามมุจติ โยจะพุทธจาธัมมจาสังฆจาสารนังอัตโตตตาริอริยสานิสัมมาปัญญายาสติทุกขังทุกขสมทังทุกขจาตติทังสันเตจัง ทุกูปตามะขานิทังโขสารนังเกตังเกตังสารนามุตตมังเกตังสารนามะสัพพะทุกขาปมุจติ ที่เจ็ดบทสวดคาถาเอติตังนวะกเมยะนะปะติเกอนาตทังบุคคลไม่ควรถึงทุราไม่ควรถึงมาไม่ถึงยะธาติตัมปาอินันตังอปาตจาอนาคตังสิ่งในโลกและสิ่งนั้นมาเวลาสิ่งนั้นมาไม่ถึงก็มาไม่ถึง ปัจจุบันนันตโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติยสังอิรังอตังอุปังสาวิทา มามุโนภลูหเยก็บุคคลเจ้าไม่แนวอันกายบุญนั้นบุคคลนั้นจะทำต่อเนื่องในบุคคลเธอ อันเยวะกิจามาตบังโกจามานังสุเวพึงความเพียรเสียนี้แหละการละจะรู้กันในผู้นาหิโนสังขารันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความบัดเพียรมัจจุราชมีสัญญานั้นมีกระ เอวังวิหาริปาตปิงอาโหรัตตังตินังสังเอวะเตโรตติสันโตอจิตเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบต้องในบทอย่างนี้มีที่กับนั้นกลางคืนและผู้มีสติเจริญด้วยการนี้แหละ สิบแปดบทสวดปิณฑปัจจคาถาชราธัมโมมหิชราอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาความแก่ไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอานาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ได้วราธัมโมมหิวรานังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ได้สัพเพอิเปวิเยหินะมาหินะมะโหอะโว เราจะไปต่างๆเรื่องของเราไม่ได้ กัมมันสโกมิวาทโยกัมมนิกัมมะตุกัมมะปฏิสโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นมีกรรมเป็นผู้อาศัยยังกรรมกะเลสมิการยะนางวาปะกังวะสาระโย วิวาสมิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบาปเราเป็นทายาทหรืออะไรนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิปัจจเวทิตังเราทั้งหลายควรอย่างนี้เถิด แปดบทสวดคาถา ทุกขัมปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาปัสสะโสกปัตตาโสติปัสสะนิโร เอตวาจยามเหหิสัพพตังวุญาสัพพทังสัพเพทุอนุโมทันตุสัพพะปัสสิกิยาทนังทัตุสัตยาหิรังคัตตุสัพพะปฏิตาโหตุปัจจสุวัฏฐา สัพเพพุทธาพรัตปัตตาปเตจานังกยังอันตานันจเตเจนะหลังคาพันติมิตรโส ที่สิบบทสวดพระคาถาแปยาเทวตาสันติวิหาราตินีทูเปคะเลโพธิสหิงกหิงตาธัมมะเทนะภวันตุภูยตาโสตถิงกโลตะเลวิหามันตะเลเทราธรรมจานวคาตภิกขโวสารามิคาตนะปฏิอุปาตกาคามาตเทสานิกมาอิสราสัมปนานุภาวติตาภวันตุเตตถาภาเยปียตาภวาสเปสราตโกอปาติกานิยานิหังละวนังปฏิเต เอตเวตุจาตุกโลนตา หาตุจิรังละทังธัมโมธัมมัสสนาจะบุคลาสังโฆสุตุมังควาตยาใจตยาจะละสันตุสัมมาสเปเตโนพุทธิตเปยาธัมเมวะตุเต ส่วนคาถาแปลปุญญาติตานิกตตายานัญญนิกตานิเมเตตจาภคิโนโหตุสตานตาปปามานกาขอสัตว์ทั้งหลายที่เป็นไปบานจงเป็นผู้มีคุณที่ข้าพเจ้ามีส่วนบุญของข้าพเจ้าได้กำเนิดวันนี้และแห่งบุญที่เคยได้ทำแล้วเยปิยาวุนาวันตาจะไม่หังมาตาปิตายโยทิยาเมจายาติตวาเดวัญญาเทวิโน คือชนเหล่าใดที่เราผู้มีบรรดาบิดาพระเจ้าเป็นต้นที่เจ้าเห็นหรือไม่ได้เห็นสัตว์ทั้งหลายคือเป็นกลางสัตตาติทันติโลกะมิงตุมเตภุมามาจตุโยนิกาปเจกาจตุโลกาลาสังเตสตายถาเว นายมีเวรกันอยู่ในโลกเกิดในบุญสามเกิดสี่กันห้ากันหนึ่งและกันเจต้องเทพยมน้อยพบใหญ่ยาตังเยตินันเฮอนุโมทันตุเตสสังเยติทันติตะเอสเตสกุง สัตว์เราใดถ้ามันหลุดแล้วเราเราสัตว์เหล่านั้นลงแล้วเถิดสัตว์เหล่าใดไม่ทราบของท่านนี้ขอสัตว์ทั้งหลายนั้น ยามายาทินานุบุตนังอนุโมทนาเพตเตทาโหวะสุขามิโนเอตัมมะโพตุตาตัง เพราะเหตุคือรู้นำทั้งหลายที่ได้แล้วสัตว์บุญเกิดงานจึงเกษมเกิดนี้ สัตว์ทั้งหลายจงสำเร็จสำเร็จเถิด ด้วยที่บ้านต่างๆที่หลังที่และมีของเงินประธานหน้าใจประสบพระที่เล่าเหล่านี้มันพระเจ้าพระนุไว้หลวงปู่พระเจ้าพระองค์เราขอเทศลายโหตนุวาสัตยาและธรรมะในพระนุวาบุญหลังไปพระเจ้าตรงคนและอย่างนี้หน้าด้วยพระวิธีต่อไปของเราในแค่ตลอดตลอดบุคคลสัตว์ที่ท่านผ่านมาและสัตว์สร้างในก็ต้องมีเรื่องดำเนินธรรมของน้ำต่างๆและศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุ